จากกรณีคนร้ายขับรถยนต์โตโยต้ารุ่นเวลไฟร์ประกบยิงคนขับรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าอัลติสเสียชีวิตบนทางพิเศษศรีรัชสาเหตุเกิดจากการขับปาดหน้ากันไปมากับรถของผู้เสียชีวิตก่อนถึงด่านเก็บเงินเมื่อถึงด่านเก็บเงินต่างคนต่างเข้าคนละช่องแต่ผู้ก่อเหตุจ่ายเงินแล้วกลับชะลอรถรอแล้วขับประกบฝั่งขวาก่อนใช้ปืน 9 มม.ยิง 3 นัดแล้วขับหลบหนีไปเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้ามืดของ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดครับร้อยตำรวจเอกนพดลหอมสมบัติรองสารวัตรสอบสวนสน.ประชาชื่นเดินทางไปขอหมายจับนายสงกรานต์อายุ 37 ปีที่ศาลอาญาโดยศาลอาญาอนุมัติหมายจับที่ 7494/2568 ลงวันที่ 24 ธันวาคม 2568 ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและไม่เป็นกรณีที่มีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการยิงปืนซึ่งใช้ดินปืนโดยไม่ใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนทางนี้มีรายงานนะครับว่าภายหลังจากที่นายสงกรานต์ขับรถตู้ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นเวลไฟคันที่ก่อเหตุยิงหนุ่มเสียชีวิตไปจอดทิ้งไว้ในโรงแรมในจังหวัดนครปฐมเขาก็มีการขึ้นรถแท็กซี่อีกหลายต่อจนกระทั่งมาขึ้นรถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าคันหนึ่งโดยนายสงกรานต์แจ้งความประสงค์จะไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองโดยตกลงราคาเหมาที่ 2,500 บาทโดยไม่มีการต่อรองราคาเลยทำให้คนขับรถคันดังกล่าวเริ่มเอะใจซึ่งนายสงกรานต์กล่าวอ้างว่าตนเพิ่งออกจากคุกและในช่วงแรกของการเดินทางไม่มีเงินติดตัวแม้แต่ค่าทางด่วนก็ไม่มีจ่ายโดยเสนอจะขอสแกนจ่ายหรือแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อกดเงินแทนทำให้คนขับรถแท็กซี่กลัวว่าจะไม่ได้ค่าโดยสารจึงได้แอบถ่ายรูปผู้โดยสารเอาไว้ในขณะที่กำลังหลับเมื่อไปถึงจังหวัดระยองแทนที่จะไปส่งที่ห้างสรรพสินค้าตามที่แจ้งเอาไว้สุดท้ายนายสงกรานต์ให้ไปส่งที่ใต้สะพานมอเตอร์เวย์ในพื้นที่บ้านบึงเมื่อถึงที่หมายมีเพื่อนผู้ชายขับรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีบอลโดยมาเพียงคนเดียวมารอพบและเป็นคนจ่ายเงินค่าโดยสารจำนวน 2,500 บาทให้เป็นเงินสดจากนั้นได้ไปส่งที่บ้านของนางสาวกนกรัตน์ภรรยาเพื่อรับลูกชาย2คนพร้อมกับภรรยาเช่ารถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวขับหลบหนีมุ่งหน้าจังหวัดตราดซึ่งชุดสืบสวนสอบสวนกำลังติดตามอย่างกระชั้นชิด